ก่อนไปชมคลิปก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์กันให้ด้วยนะคะ
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นผักที่เราเอามาจากที่ไทยนะคะ ก็จะมีกะเพรานะคะ อันนี้เราห่อกระดาษนะคะ แล้วก็ห่อพลาสติกอีกทีหนึ่งนะเวลาที่เรามาอยู่ต่างประเทศนะคะทำยังไงให้เก็บใบกะเพรา พวกนี้ให้ได้อยู่ได้นานนะคะ แล้วก็มีทำคลิปเอาไว้ก่อนหน้านั้นนะคะ ก็ไปสามารถดูวิธีการทำได้นะคะ ก่อนอย่างนี้เดี๋ยวแกะออกมาดูว่าใบกะเพรามันยังสดอยู่ไหมเนาะ เพราะว่าอันนี้แช่มาประมาณ 2 คืนแล้วเนาะนี่เป็นชุด พวกทำต้มยำทำต้มข่าไก่กันได้นะคะ แยกพริกนะคะพริกออกจากผักอื่นนะคะ เพราะว่าถ้าพริกอะโดนน้ำมันก็ เก็บได้ไม่นานไม่กี่วันมันก็จะเน่านะคะเลยก็ว่าจะแยก เดี๋ยวจะแยกพวกพริกพวกผักที่ยังไม่ได้ทำกับข้าวนะคะ เอาไปแช่ช่องฟิตไว้ก่อนนะคะ เพื่อที่ว่าจะได้ อยู่ได้นานแล้วก็สามารถไปทำอาหารมื้ออื่นวันอื่นได้นะคะ เนี่ยนะคะผักยังสดอยู่นะยกเว้นพริกนะคะ ที่มัน มีเน่าบ้างเนาะเดี๋ยวจะต้องแยกนะคะนี่กะเพราที่เราเอามานี่กะเพราเอามาจากที่บ้านเลยเอามาทั้งดอกเลยเนี่ยโรยในดินที่นี่ดูสิว่า ใบกะเพรามันจะขึ้นไหมนะ เพราะว่าช่วงนี้หน้าร้อนเนาะ ก็น่าจะปลูกขึ้นนะมั้งเดี๋ยวลองเทสดู แต่พอถ้าถึงหน้าหนาวมันก็คงจะตายอะ่ะ ใบกะเพราก็เนี่ยค่ะพอห่อกระดาษปุ๊บนะคะพอห่อกระดาษแล้วก็ ซีลใส่ถุงแบบนี้นะคะ มันก็จะเก็บได้นานนะคะ เพราะว่าเนี่ยใบยังเขียวอยู่เลยนะ เดี๋ยวต้องแบ่งแล้วก็ อันนี้ใบมะกรูดยังเขียวอยู่เนาะแบ่งแล้วก็เอาใส่แช่ช่องฟิตนะคะตัดออกมาเป็นท่อนๆก่อน เก็บแบ่งเป็นมือๆนะคะ ไม่เก็บรวมทีเดียวนะคะ เราแบบว่าเราคิดว่าครั้งหนึ่งต่อการทำกับข้าวหนึ่งครั้งหนึ่งเมนูเราใช้เท่าไหร่เนาะเราใช้แค่ก้านนี้นะคะแล้วก็จะเก็บเนี่ยค่ะ เก็บแยกเนาะเก็บแยกทีละถุงทีละถุงอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะได้เวลาเอาออกมานะคะ มันก็จะได้แบบว่าเอาออกมาต่อมือนะคะ ที่เราจะทำกับข้าวนะคะ นี่ได้ประมาณ 3-4 มือนะ มันก็มีนะคะใบมะกรูดอบแห้งนะคะ ที่เขามีขายกันนะคะ แต่ว่าเราก็เคยใช้นะเอามาทำกับข้าวนะคะ มันก็โอเคนะคะ มันก็มีเนื้อสัมผัสของ ใบมะกรูดอยู่นะ แต่ว่ากลิ่นของใบมะกรูดมันจะไม่ค่อยแรงเนาะเพราะว่าถ้าเป็นใบสดๆนะกลิ่นมันจะหอมกว่า แล้วก็มันเหมือนกับว่าไอตัวน้ำมันหอมระเหยของใบมะกรูดนะคะมันออกมามีกลิ่นออกมาหอมมากกว่านะคะ เวลาทำกับข้าวมันจะรู้สึกถึงกลิ่นถึงรสชาติมากกว่านะคะ ถ้าใช้ใบสดๆนะคะ พวกข่าก็เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวจะแยกแพ็คนะคะ ต่อมื้อเนาะ ตะไคร้นะคะก็เหมือนกันเนาะ ซีลหมดแล้วเนาะ ยกเว้นมะนาวนะต้องบีบน้ำออกนะคะ แล้วก็เอาน้ำไป เอาน้ำอะค่ะไปแช่แข็งนะคะทำเป็นเหมือนก้อนน้ำแข็งอย่างเงี้ยนะคะ มันก็จะอยู่ได้นานเนาะ เนี่ยค่ะน่าจะเป็นวิธีง่ายๆนะคะในการแพ็คนะคะ ผัก ของไทยเรานะคะมา ต่างประเทศนะคะ แล้วก็พอมาถึงต่างประเทศเราก็ต้องเก็บยังไงนะคะ เพื่อให้มันอยู่ได้นานๆนะคะ ก็คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์กันให้ด้วยนะคะ